สวัสดีค่ะ ตั้งใจกินมาแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ตั้งใจพาทุกคนมากิน ขนมจีนน้ำยากะทิ น้ำยาปลาทูจ้ะ ใส่ตีนไก่มาแบบโพดโพเลยจ้ะ แล้วก็ใส่เลือดไก่มานำนะจ้ะ ใส่พริกนำแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะน้ำยาก็ค่อนข้างจะเผ็ดแล้วนะจ๊ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ช่องนี้นะจ๊ะ มาจ้ะทุกคนจ้ะมาลงมือแซ่บนำกันจ้ะเมนูเที่ยง เมนูข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะจ๊ะตีนไก่แบบใส่มาแบบโพดโพเลยจ้ะน้ำยาแบบข้นมากๆเลยจ้ะแซ่บมาค่ะทุกคนกะหล่ำปีจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนำแหน่เด้อจ้ะแครอทค่ะผักชีลาวจ้ะตีนไก่จ้ะ มีชะอมมาหน่อยหนึ่งจ้ะ สะระแหน่จ้ะ ตีนไก่ไม่ค่อยใหญ่ค่ะวันนี้ แต่ละคนแต่ละท่านชอบการกินไม่เหมือนกันเนาะจ้ะ บางคนกินหน่อย บางคนกินหลายจ้ะ ใบแมงลักค่ะ บางท่านก็มักกินขนมจีนกินแบบมือเนาะจ้ะ บางท่านก็บ่มักกินเนาะจ้ะ ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ ถ้าไม่ชอบท่านก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ บ่จำเป็นต้องเอาคนนี้คนนี้มาเปรียบเทียบกันเนาะจ้ะ คนที่เพิ่นเฮ็ดคลิปอยู่ อย่างหนูเนี่ย หนูทำคลิปแล้วก็โดนเปรียบเทียบว่าทำไมไม่ทำเหมือนคนนั้นคนนี้ เอ่อ เป็นตัวเราเองดีที่สุดจ้ะ ไปทำเหมือนคนนั้นคนนี้ก็บ่ได้คือเพิ่นดอกจ้ะ เพราะว่าโตเพิ่นก็คือโตเพิ่นเนาะจ้ะ โตเราก็คือโตเรา ขออนุญาตระบายเนาะจ้ะ บางเทื่อคอมเมนต์แย่ๆที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีมันก็เฮ็ดให้เราหมดกำลังใจเนาะจ้ะความถนัดเรื่องการกินของแต่ละคนแต่ละท่านบ่คือกันเนาะจ้ะคอมเมนต์นะจ๊ะ บ่แม่นว่าท่านมาคอมเมนต์แล้วท่านเอาสนุกท่านคนเดียว เห็นใจคนอื่นนำเด้อจ้ะ คลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะที่ที่มาระบายเรื่องแบบนี้ค่ะ ขนมจีนเผ็ดๆครับ อากาศร้อนๆจ้ะ ทั้งแสบทั้งเผ็ดทั้งร้อนจ้ะ เนื้อปลาทั้งนั้นเลยจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะทุกคน แซ่บแห้งจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจดีๆเนาะจ้ะ แล้วก็คอมเมนต์ที่แย่ๆ ถ้าท่านบ่พอใจที่จะเข้ามาดูนะคะ กรุณาให้ท่านเลื่อนผ่านไปนะคะ บ่ต้องมาคอมเมนต์หรือบ่ต้องมาว่าคนที่ทำคลิปนะคะ เพราะคนที่ทำเขาเสียใจ ถ้าวันหนึ่งท่านได้ทำคลิปวิดีโออย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วท่านโดนแบบนี้ ความรู้สึกของท่านก็จะไม่ ก็จะเหมือน ก็จะเหมือนหนูตอนนี้แหละค่ะ ที่เพื่อนๆเข้ามาแล้วดูไล่ดูคอมเมนต์ไม่เจอเพราะว่าหนูนำคอมเมนต์พวกนั้นออกนะคะ คลิปนี้ต้องขออภัยอีหลีค่ะที่หนูขอมาระบาย บางทีเก็บไว้มันทำให้เราอึดอัดใจ ที่หนูบ่เฮ็ดคลิปมาติดกัน สองสาม มื้อนี่คือหนูเจอคอมเมนต์แย่ๆค่ะ มันทำให้หนูเสียใจมาก เสียใจแบบทำอะไรผิดวะ จนบางเทื่อหนูก็บ่อยากเฮ็ดเนาะจ้ะแต่ว่าหนูหนูมีความหวัง หนูเฮ็ดแล้วหนูได้ตามที่ที่หนูต้องการ หนูก็จะทำต่อไป ถ้าท่านไม่พอใจขอให้เลื่อนผ่านนะคะ เอาล่ะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆช่องนี้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ